สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยเด้อพี่น้องเด้อ
น้องเจทำไมทำไม
มื้อนี้ก็เป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งเนาะมื้อนี้ก็สิพากันเฮ็ดจัดงานแจกแจกข้าวนำลุงทุยเนาะ
เจ้ามาเอาเบอร์
จัดงานแจกข้าวนำลุงทุย
สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคน
แล้วก็มีทางอันพอตู้กับหลานเนาะ เพิ่นแมสเซนเจอร์มาหาเนาะเพิ่นบอกว่า
ว่าจังได๋สาวแพงบอกกันมาดู
เพิ่นบอกว่าให้เอาเงิน ไปทานไปไปทานน้ำเพิ่นเด้อว่าซะ
อืม
ไปซอยเรือเพิ่นเด้อ
โอ้ เอาเงินไปกินทานเนาะบ้านเขาเนาะ
โอ้ข่อยคือข่อยไว้หามุมก่อนมันคือขี้ละไอแท้เนาะ
บ้านเขาเอิ้นเงินเอาเงินไปโม่ไปทาน
แมนเอาเงินไปโม่ไปทานไปซอยเรือเนาะกับ
เดี๋ยวป้าเมาสิ โดย
เป็นทางพอตู้กับหลาน
นั่งลงเอ้ยนั่งลง
ให้อัน คอยอันซาแพงก็เลยว่า
มาขอเจ้าทุงมาจัดค่ะ
มอบให้ป้าเมาเนาะ
เจ้าขีดเงินและตะแพง
มอบให้ป้าเมาเป็นคนเอาไปมอบให้ ทางเอื้อยเพิ่นก็บอกว่าเอาไปกินไปทานไปซอยเรือค่ะเอาไปพันหนึ่ง
โอเคโอเค
พันบาทเนาะแต่เงินคู่มือนี่มันลงเนาะ
เดี๋ยวเอาเงินมา เงินลง
พันบาทมันสิตกอยู่จักแสนก็เอาไปตามเงินเงินมันลงเนาะ สี่สามแสนแปดสามแสนเก้าหรือสี่แสนก็แล้วแต่เนาะ
บางว่าบางว่าสามสิบแปด สามสิบเก้าสี่แสน
เพราะว่าป้าเมาก็เพื่อสิเสกเบิ่งก่อน
จะไล่ขึ้นไล่ลง
เบิ่งเอื้อยอย่าเพิ่มจัดเอื้อย
นะ
อย่าเพิ่มอย่าเพิ่มมาเข่าสิเอาเข่าแล้วบ่
เอาเข่าเจ้าก็สิเงินน้ำล้างเจ้าหูแล้วนะมัน
เคยหูอยู่ บ่เพิ่มมาเข่า อันคอยไทยแล้วเจ้าจังเอาเข่า <laughs> แล้วการ <coughs> เอื้อยเพิ่นก็เลยบอกมาว่า ถ้าเพิ่นขาดเคินยังก็ให้มาเอาอยู่หันซาแพงเนาะ
โอ้
แล้วก็ทางเอื้อยจวนนี่เนาะนี่เป็นทางน้องเขาเอื้อยจันโทจันทาสบายดีเอื้อย
เออ
เพิ่นก็มาหับของเนาะหับของจากพ่อตู้กับหลาน มีรสดีแล้วก็ปลาแดกเนาะ
อันนี้บ่ใส่หิวเอาเด้อเอื้อย
แล้วก็ ทงยางใส่ข้าว
อืม
แล้วก็มีน้ำมันพืชเพิ่นสิไปทอดปลาบ่หรืออะไร
ทอดปลา
มีน้ำตาลเนาะเพิ่นว่าสิไปเฮ็ดหวานเพิ่นว่าอยากเฮ็ดหวาน
เอาใส่รถเอื้อยใส่รถ
เลยเพิ่นว่าบ่พอหยังก็ให้มาเอาอยู่หันสะแพงเนาะก็ขอขอ
มาเอาเพิ่มบ่อน
บอกขอบใจขอบพระคุณเด้อเอื้อย
ขอบคุณหลายๆเด้
พอตู้กับหลานทางแคนาดาเนาะ
อ
เดี๋ยวสะแพงก็สิจัดให้แล้วก็สะแพงก็สิตามไปตามหลังไปงานตามหลัง เนาะ โอเคเนาะ
ยังบ่ตื่นยัง
เคยเถ่าพี่น้อง หลังจากเพิ่นมาแต่อันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เฮือนงานเนาะเพิ่นก็มาเฮ็ดงานเพิ่นต่อ
ไปพี่น้อง
ก่อนสิไปงานก็ให้เบิ่งเคยเถ่าก่อนแป๊บนึง
นี่ก็สิมาเฮ็ด อืมเฮ็ดประตูอัน สี่ลวด ง่ายๆ
ประตูให้ไผ
ประตูให้แม่ลิงเนาะ
โอ
แม่น้องลิ้ง
พี่น้องประตูให้แม่ลิงลิงพี่น้อง
สอยทั้งงานบุญสอยทั้งงานบ้านบ่
อืม
เฮ็ดทั้งงานบุญเฮ็ดทั้งงานบ้านเลยวันนี้เพิ่นไป อ่า
ทั้งงานพัฒนาได้นี่
ตั้งแต่ตีสามผมไป
งานพัฒนาได้นี่สแตง
ตั้งแต่ตีสามเด้อ
จะไปตีสามเลยคืน
ไป
พัฒนาทั้งคมได้
เพิ่นนอนลื่นตื่นปกติเพิ่นจะไปแต่ตีหนึ่ง
พอดีไปไปเพราะว่าห้องก่อนเผาแล้ว เผาง่วนแล้วพอดีกำลังไอ้พากันล่างก็พอดีไปก็พอดีขาซ้อยอย่างเดียว
อืม
ตัวหลายคน
อืม
นี่ก็เลยไหวนี่
เมื่อนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้อง
ขั้นขั้นบริเผานะต้องใช้ แล้วแต่เฮิงนะ นี่พวกเผานะมันจ้า เผาเผาตั้งโต เพื่อน หลอกนางออกมาเลย
แม่น้องลิงก็เอาแบบง่ายๆพี่น้องเอาแบบเสื่อมเล็กแล้วก็เอาตะข่ายใส่เลยเนาะ เพิ่นบ่เห็นเล็กเล็กรัดเนาะเฮ้ย
เล็กดัด โอ้
เขาเอาทางปากเซ่เลย เล็กรัด
ไปห้องกุฏิ
โอ้อีหยังลูก ฮะอ่ะเต้นให้เบิ่งดูเต้นดู โอ้เต้นงามอะลิอ่ะสบายดีก่อน โหนโอ้ยโหน โอ้ย โอ้ยอินเตอร์ค่ะคนเกิบกับบักใหญ่ หนานว่าเกิบบันแห้งแลนหยุด อ่ะเต้นให้เบิ่งก่อน เต้น อ่ะเต้นรอๆลองเบิ่งแน่
ลมมันยิ้มเลย
เต้นเต้นอ่ะเต้นเต้นเต้น
มันพลังงานนะบ่
บ่อยากนมเว้ย น้องวัดบ่อยากนมบ่
หิวนมบ่
นำนำ
พากันเข้ามา
มาหอดงานพี่น้อง
เออ
หลังจากเหตุเวียกเหตุงานแล้วอยู่เฮือนกับพากันมา
ทุกบาวัน บาเติมบาเติมทุกออกเป็นท่า
แจกน้ำเนาะ
เออพ่อด้วยลูกหลานเฮา เอามาทำพิธีไหว้พระรับศีลในบ้านเด้อ
ลุงกินยังลุงชาเขียวเลื่อนอันนั้น
ได้แล้วบ่
ชาเขียวหรือว่ากาแฟเจ้า
เอาพากันผ่านลงเด้อบ้านเด้อไหว้พระรับศีลได้ ติโบธินามาสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ละมาสา
มื้อนี้
มิ อิ
บ่อยแต่มาลงกับ
มินาสังกาเล
แห่กันมาเอาเนาะพี่น้องเพราะว่ามันฮ้อนหลาย
นะ ตังสังฆังอภิบูชยามาโสปฏิปันโน ภะคะวะ สาวกสังโฆ
เบิ่งเด้อสิหันมาเบิ่งเจ้า
สา มา
โห
มิ
เหือ
สบายดีพี่น้องอ้าว กล้องหนานี่ว่า
สาธุมายังพันเต เวสุงเวสุงอาคาริย ติสรเนนะสห ปัญจติลานิยาจามาตุติยาเกมายังวันเต
ถามกับเป็นได้ลุง แซ่บบ่
ติสรเนนะสห ปั ยาสิลานิยาจามะตาติยัมปิมายัง
โดย
พร้อมเพรียงเอื้อยน้องลูกหลานเบิด
พันเต เวสุงเวสุงลักนาทายะ
คนมา เออได้พร้อมเพรียงกันนั่นแล้วในได้กาขอ
อืม
ศีลานิยา
ให้
<laughs>
จา
เป็นได้แซ่บอยู่บ่กะเพนะ
เออแซ่บอยู่นางแซ่บ
เออเอาเอาอีบ่ซาเขียว
บ่พอแล้วเออ
<laughs> เออ
พอแล้ว
กินชาเขียวเนาะ <laughs> สาวพ่อหนุ่ม สาธุ เอาบุญนำกัน
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ได้กาแฟหมูก็ได้
พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
กดด่วนละ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ขายดีทุกงานเด้อค่ะเด้อ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
กาแฟให้คนเด้อ แจกซอยก่อน อุ้ยตัวที่ตัวที่ แจกซอยไว้หนึ่ง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สาวแพงเจ้าสู่ป้าเมาบ่ได้ได้ทราบอ่ะ ป้าเมามีสิบมือสาวแพงนี่ก้อยก้อย
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ซาเขียวบ่ฮัดดื่ม
แล้วแจกซ่าแล้วก็สิไปซิบมืออยู่โคกตำบักหุ่ง
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ยังอีก สามแก้วนี่อีกสามแก้ว คือขึ้นบอกคือขึ้น
อาตุมาพันเต
แป๊บเดียวสิเบิดแหละ
เอาโอเคว่าตอนนี้
เนาะสามกระตุก
ต่างแสงกับป้าเมา
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะ
คนบ่มีอยู่ซิบมือ
บายดี
ทังสมาธิยามิ
แคปไว้เลยดิ
อาทินาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เอาผ้าเช็ดมือมา
ถ่ายตอนนั้นนะ
ขออีกแก้วหนึ่ง
สัมผัสแซ่บ
พ่อฉัน
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขา
กล่องซาวแพงเฮ็ดแต่ตุกน้ำเนาะพี่น้อง
อ่า
ขายดีบ่มื้อนี้
ขายดีขายดีสวัสดีพี่น้อง
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุดยอดขายดีเลย คนเฮงคนเฮง ขอบคุณหลายๆ ไปใช้เพิ่นกะเฮงพี่น้องขายดีดีเบิด
สุราเม รยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
เบิ่งสิลองกินลองเบิ่ง แซ่บอยู่บ่
แซ่บ ชาเขียวแซ่บดี
สาธุอามาภันเต สาธุอามาภันเตสาธุอามาภัน
หวานหวานพี่น้อง
<laughs>
เตหลังห้องเด้อ
หวานกระโดดหวานจะติดคอ
เอาเอากองเข่าเด้อมาก่อนเด้อ
ปานใด
เอา
หวาน
แล้ว
กองเข่ามายายซะก่อนเอาว่าเข่ามาตามหลัง
จนหยะ หวานว่าเหม็นหวานยังหวานนมพี่น้อง
ลุงว่าอยากกินหลายหวานน่ะ
หวานนุ่มเด้
หวานนมนะลุงเอ้ย
เออ
จับมา
หวานนมแล้ว มันหมดจบได้กินหวาน
เอากองเข่ามาก่อนมีโอกาส
กินหวานกินสมน้ำ
ห้ามจึงไว้ก็ได้
จะไปกินข้าวเนาะแจกแล้วเนาะ
อาจารย์หอเนาะ
หลังจากแจกน้ำ
เออ
ถั่วแล้วเนาะก็พักเบรกกันพี่น้องพักเบรกสิมากินข้าวเนาะ แล้วก็ชมบริเวณในงานแล้วเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบใจไปทางพ่อตู้กับหลานเด้อที่ ซอยเรือเข้ามาเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้าอีหยังขาดก็ ให้ไปเอาเนาะ ให้ไปเอากะเพิ่นก็ทยอยไปเอาอยู่เนาะพี่น้อง แต่ว่าสิเบิดทำใดสิอีหยังทำใดกะ สะแพงสีสรุปยอดน้ำหลังเนาะ
สบายดี สบาย
วิ วันใหม่มานำติ
สบายดี
เอ้ย อ่า แม่ครัวหัวปั่น
โอ้ย สบายดีเด้อทุกคนที่อยู่ใกล้และอยู่ไกล
มาจากม่วงแม่ครัวหัวปั่น
มาแต่แปดโมงเช้า
อืมมาแต่แปดโมงเช้า
จะเกินเนี่ยจักหน่อยเพราะหน้าอยู่ไกลพี่น้องเอ้ย
จะนอนหน้าบ่
โอ้ยนอนหน้า
เอาออกนอนหน้าเลยเอ้ย
ออกนอนหน้าตั้งแต่เดือนหกออกใหม่
อืม
แต่ไปไปมามาเมียเรื่องนอน
ปาโท
เมียเรื่องนอนเสือขับนอนบ้านแล้วแต่เล่าเสือขับนอนหน้าเสือขับนอนบ้าน ขึ้นนอนหน้ายังเปิดคำว่าเห็ดกินซอยข้าวแต่เช้าแล้วก็เลยนอนหน้า
สลับกันไปสลับกันมา
อืม
เออ
ป้าเมาก็ป้าเมาก็สิมาตำมะคุง ป้าเมามาตำมะคุง
ข้าวต้ม
นี่เป็นข้าวต้มตัด โอ้ยเห็นหน้าบูดแท้นะ
ยามันเข้าตา
เห็ดหน้าบูดแท้เนาะ
มาแต่โพน แต่กายหกหกสีใครก็หกสีเขาก็โก้ กายมาในหนึ่งก็มีเพื่อน มันน้ำมันมันหัว
อันนี้เป็นข้าวต้มตัดป้าเมาสิเอาบ่ข้าวต้มตัด
น้ำมันมันย่อย
เป็นข้าวต้มตัดเนาะพี่น้อง ช่วงนี้ก็กำลังเที่ยงเนาะเที่ยงเที่ยง มาเฮานี่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อแล้วก็ก่อนอื่นก็ขอขอบพระคุณไปทางพ่อตู้กับหลานทางแคนาดาเด้อ ที่เขามาช่วยเหลือ ในงานเนาะอันนี้ก็เป็นงานแจกเนาะพี่น้องงานแจกข้าวของพ่อใหญ่ทุยเนาะ ของพ่อใหญ่ทุย เพิ่นก็เสียไปเนี่ยประมาณวันวันที่สิบแปดสิบเก้านี่ละเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อแจก
บ่เมาลงมือเองเนาะ
แต่กาแฟแล้วผมทำอยู่ ใส่กาแฟสอง มันกินได้ เหนื่อย
มาได้ไม่ได้กินข้าวเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยคนยังสิ
ว่ามึงกล้วยมันออกสมมติ
ถามถามเคยแล้วมันเคยเอากล้วยออก